ทีนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมไปดูดราม่ากันหน่อยครับที่แม่สาย
อืม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นวิวาทะเพราะว่ามีกลุ่มแบ็คโฮเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเป็นอาสานะและอยู่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ให้ออกจากพื้นที่ไม่ให้ทำงานต่อ
อืม เออ
เขาบอกโอ้โหนี่อุตส่าห์มาด้วยใจแต่ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งทางมูลนิธิทางเจ้าหน้าที่ก็โต้บอกอาสาอะไรมีค่าจ้างนะ
อ๋อ
เราจ่ายเงินมีค่าจ้างและที่สำคัญมีเรื่องร้องเรียนด้วยว่าจ่ายให้คุณไปแล้วคุณจะไปเก็บชาวบ้านเพิ่มด้วย
เออ
มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะต้องถูกขับออกมาวันนี้ฮะมาฟังทั้งสองฝั่งว่าเขาว่ากันยังไงกันบ้างนะครับไปไล่เรียงทีละฝั่งกันเลยเริ่มจากกลุ่มของรถแบ็คโฮครับกลุ่มรถแบ็คโฮเล็กนี้เนี่ยทำงานขุดดินโคลนบริเวณบ้านเกาะทรายหมู่เจ็ดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายธนาสมบัติเปรมปรีซึ่งเป็นหัวหน้าคุมงานของนายสัญชัยบอกว่าอยากมาช่วยน้ำท่วมแม่สาย แล้วระหว่างมาถึงเนี่ย เขาก็พบกับทีมงานชลประทาน ก็เลยพากันไปที่ถ้ำผาจมเพื่อลงพื้นที่ทำงาน คุณสมบัติเขาก็บอกว่าเขาทำงานมานับสิบปีเข้าใจหน้างานเป็นอย่างดีว่าดินเนี่ยควรจะตักอย่างไร กรณีดินยังเป็นดินเลนเละๆก็จะทำคันกั้นเป็นอ่างเพื่อป้องกันไม่ให้ดินโคลนหลุดไหล พอเต็มก็ตักออกใส่รถหกล้อไปทิ้ง แต่ปรากฏว่าไอ้ช่วงที่มาช่วยงานเนี่ย ทีมงาน นะครับกลับโดนหน่วยงานมาบอกว่าจะเอารถแทรกเตอร์มาดันออก ตนก็แย้งเข้าไปว่าไม่ต้อง เนี่ยมันมันตักเสร็จก็ตักใส่รถกระบะก็พอแล้วนะครับ ปรากฏเช้ามาวันที่ยี่สิบหกก็คือเมื่อวานมีเจ้าหน้าที่มาเชิญออกให้ออกจากหน้างานเลยครับ
เขาได้มาสั่งนี่ครับว่าจะเอาแทรกเตอร์มาดันแล้วผมไม่ฟังกัน อ่าคือแบบเหมือนว่าผมขัดคำสั่งเขาอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเขาก็เลยเหมือนว่าไม่พอใจว่าผมเช้ามาวันนี้ เช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่อะไร ครับอ่าวันนี้ปุ๊บเขาผมได้เติมน้ำมันเสร็จ อ่าก็มีหน่วยงานเดินมาบอกว่าอ่าชุดพี่ไม่ต้องลงงานนะอ่าเขาว่าอย่างนั้นผมก็งงว่าเพราะอะไร ผมมาช่วยด้วยใจ
คือกลุ่มแบ็คโฮเนี่ยเขาพยายามบอกว่าที่โดนให้ออกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรื่อง เกี่ยวกับนะฮะเรียกรับเงินแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าการทำงานมันไม่ตรงกัน
อืม
ส่วนประเด็นเรื่องของการเติมน้ำมันก็บอกว่า ก็จริงที่กรมชลประทานเขาเติมน้ำมันให้หมด แต่ เขาก็ไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างแบ็คโฮ และถึงแม้ทางกรมชลประทานไม่เติมน้ำมันให้พวกตนก็อาสาพร้อมจะเติมให้เองอยู่แล้วเพราะมาด้วยใจ แต่พอเจ้าหน้าที่มาเบรกแบบนี้มันเลยทำให้เสียความรู้สึก ทีนี้มาฟังอีกด้านกันบ้างครับก็คือชลประทานออกมาชี้แจงบอกว่า มันไม่ใช่อาสามันเป็นการจ้าง เพราะถ้าหากเขาเป็นจิตอาสาเนี่ยคุณต้องไม่รับเงินเลยสิ ทางเราเนี่ยจ้างรถติดต่อผ่านนายสัญชัย จ้างแบ็คโฮขนาดห้าตันสองคันคันละ สองพัน หกล้ออีกสองคันเท่ากับคู่ละ สี่พัน และจ้างรถแบ็คโฮเล็กอีกสองคันราคาคันละ หนึ่งพัน แล้วก็มีกระบะซิ่งที่อาสามาช่วยขนดินให้เติมน้ำมันให้แค่วันเดียวไม่ได้มีค่าจ้าง ส่วนน้ำมันทางชลประทานเติมให้ทั้งหมด ในการจ้างสัญชัยเป็นการจ้างชั่วคราวเพื่อรอรถชลประทานจากส่วนกลางเข้ามาเสริมอีกเจ็ดคัน หากมาถึงก็จะยกเลิกส่วนนี้ซึ่งรถก็มาถึงแล้วเขาก็เลยจำเป็นจะต้องยกเลิก แต่เมื่อถามหมายเลขบัญชีนายสัญชัย กลับยกเลิกบัญชีจึงไม่สามารถโอนค่าแรงให้ได้ แต่จริงๆยืนยันว่าตอนดีลกันเบื้องต้นเนี่ย มันเป็นคือการจ้างนะ เห็นว่ามีลงมีลายอะไรเป็นหลักฐานด้วยว่าสรุป สี่พัน นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ขณะที่ตัวแทนกลุ่มฟื้นฟูชุมชนบ้านถ้ำผาจมครับบอกว่าเป็นผู้ว่าจ้างมาไม่ใช่จิตอาสาอย่างที่เขาเป็นข่าวจะเลิกจ้างก็ได้แต่ไม่ได้เลิก และไม่เคยสั่งให้ใครหยุดงาน ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มขอให้เขามาประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่การทำงานแต่เชิญ สองสาม ครั้งก็ไม่มาบอกว่าถ้าไม่มาประชุมงานมันจะไม่ไปในทิศทางเดียวกันงานที่จะเร็วมันจะช้าไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจตรงนี้หรือเปล่าเพราะเพิ่งว่าจ้างเข้ามาในชุมชนบ้านถ้ำผาจมได้สองวัน ก็คือทำงานยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบหกก็คือเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นเรื่องและเขาก็ย้ายรถออกไปทำที่อื่นพร้อมยกเลิกข้อความในแอปพลิเคชัน ไลน์ ในส่วนบัญชีธนาคารที่ตอนแรกส่งมาที่จะให้โอนเงินค่าจ้าง จนตอนนี้ ก็ไม่สามารถโอนค่าจ้างให้เขาได้ เพราะไม่รู้ว่าโอนบัญชีไหนเพราะเขากดยกเลิกข้อความไป ล่าสุดทีมงานโทรศัพท์ไปสอบถามคนที่ติดต่อเนี่ยที่ชื่อสัญชัยเนี่ยที่เป็นคนดิวเนี่ย
อืม
สนสัญชัยเสมหนองแบนเจ้าของรถแบ็คโฮ เขาก็เล่าอีกมุมนึงอีก เขาบอกว่าตนน่ะจริงๆตนมีรถคันเดียว ก็เลยบอกลูกน้องให้เอารถมาช่วย พอไปถึงพื้นที่ลูกน้องส่งรูปมาให้ดู ซึ่งในบ้านเนี่ยเอาโคลนออกไม่ได้เพราะรถใหญ่มันเข้าไปไม่ได้ พอดีทีมงานจากจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเหมือนกับมี connection กันเนี่ยซึ่งเราก็ support ทุกอย่าง ก็ถามเขาว่าเขาคิดยังไง น้ำมันมีให้เพื่อให้มาร่วมทีมกันมาอยู่ในทีมตน ตนเนี่ยออกค่าจะค่าใช้จ่ายให้เขาเองทั้งหมดด้วยซ้ำ มีน้ำมันไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย ลิตรหลังจากนั้นก็จัดรถไปช่วยเพิ่ม และหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าต้องการรถไปลงถ้ำผาจมจากทีมแรกที่อยู่ไม้ลุงขน ก็จัดทีมไปสมทบ นะแล้วมีการนัดเจอกับหน่วยงานเพื่อคุยรายละเอียด ตนก็บอกไปว่าโอเคตรงนี้อาสาฟรีแต่ถ้าจะแบ่งจะแบ่งรถตนไปอีกที่หนึ่ง อันเนี้ย มันไม่ใช่แล้วเพราะว่ารถเนี้ยตนจ้างมาอยู่ในทีมตน
อืม
มาช่วยชาวบ้าน ก็เลยบอกว่าถ้าจะเอารถไปอีกที่ต้องมีค่าจ้าง สี่พัน ถ้าจะเอารถทางหน่วยงานเนี่ยก็ต้องจ่ายไปเพราะอันเนี้ยตนออกเงินเพื่อมาอยู่ทีมตนจะแยกทีมก็ต้องจ่ายค่าจ้างเองลองฟังดูฮะ
อืม อืม
ถ้าจะแบ่งรถผมไปถ้าจะเอารถเนี่ยที่อันเนี้ยผมจ้างมาจ้างเขามาอยู่ในทีมผมผมจะมาช่วยชาวบ้านเพื่อให้มันเสร็จในงบที่ผมมีและน้ำมัน สองพันห้าร้อย ลิตรที่ผมเตรียมไป เขาก็โอเคถ้างั้นเนี่ยผมจ้างมาสี่พันถ้าพี่จะเอาพี่ก็ต้องจ่ายถ้าเป็นหน่วยงานรัฐคุณก็ต้องจ่ายจะให้ผมมาจ่ายแล้วหน่วยงานรัฐเอาไปทำได้สร้างชื่อได้มาผมก็ไม่เอางั้นคุณก็จ่ายคุณไม่ใช้อะไรคุณก็มาคืนผม ผมก็จะไปทำช่วยชาวบ้านเหมือนเดิมเล็กๆผมจ้างคนขับมาจากสระแก้วแล้วก็อีกคันนึงก็คนขับไม่เอ่อคนขับหกล้อ ผมก็ว่าอาโอเคเนี่ยพี่ก็ดูแลไปทางนั้นตามอันนั้นเลยในแชทเลยบอกพี่พี่ก็ดูแลไปเลยทางนั้นอ่ะ ถ้าเลิกใช้เลิกเขาหมดประโยชน์เมื่อไหร่ ถ้าไม่ใช้เขาก็เอามาผมก็เอากลับมาผมก็ support เขาเองแค่นั้น
คุณสัญชัยเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขาก็บอกว่าหากเขาไม่มายุ่งเนี่ยหมายถึงหน่วยงานรัฐเนี่ยไม่มาขอรถ ทางทีมงานช่วยชาวบ้านได้เยอะอยู่แล้วตอนนี้ก็ช่วยที่หมู่บ้านเกาะทรายชาวบ้านดีใจกันหมดตอนนี้น้ำมันจาก สองพันห้าร้อย ลิตรเหลืออยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรก็จะลุยช่วยตักโคลนจนกว่าน้ำมันจะหมดถึงจะเดินทางกลับ ทีนี้ประเด็นสำคัญฮะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทางกรมชลเนี่ยเขาบอกว่า คุณน่ะลบข้อความออกรวมถึงเลขบัญชีออก ถ้าเหมือนกับถ้าไม่ได้มีอะไรบริสุทธิ์ใจเนี่ยจะลบออกทำไมเหมือนทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เออ เออ
คุณสัญชัยก็ยอมรับว่าลบจริงแต่ลบเพื่อกันข้อครหาว่าไปรับงานจ้างมา ตนย้ำนะว่าไม่เคยเรียกรับเงินชาวบ้านเลยฮะ ส่วนประเด็นที่เขาบอกว่าก็คุณไม่เข้าประชุมบอกคนที่ประสานงานบอกจะเข้าประชุมแทนมีอะไรจะบอกทีมงานให้อีกทีหนึ่งตรงนี้ตนไม่มีหลักฐานแต่ยืนยันว่าไม่ได้อยากได้เงินแค่อยากมาช่วยเท่านั้น โอ้
เออ ก็
วุ่นวายไปหมดฮะเพราะตอนแรกมันดราม่าไงว่าโอ้ยเขาอาสาคุณทำไมถึงไล่เขา
เออ
อีกฝั่งหนึ่งอาสาอะไรจ่ายตังค์
ก็ให้โอกาสชี้แจงให้เข้าใจกันจะได้เคลียร์กันนะ
ชี้แจงทั้งคู่